ครับผมก็ขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พอดีผมลงไปเลาะนานะครับ ผมผ่านไปผมก็เลยเห็นดอกหญ้าดอกหนึ่ง ผมก็เลยคิดพ้อตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยว่าเออผมเคยเล่น แล้วผมก็เห็นนั่น เพจหลายเพจนะครับ ที่เพิ่นบอกว่าผู้ใดเกิดทันการเล่นดอกหญ้าอันนี้ ถือว่าอายุบ่น้อยแล้วนะครับ มันแม่นอีหลีบ่ครับ เดี๋ยวผมสิเอาให้เบิ่งเนาะว่าบ้านพี่น้องเอิ้นหญ้าหยังแหน่ เพราะว่าแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอแต่ละพื้นที่น่ะจั่งใดมันก็เอิ้นบ่คือกันอยู่แล้วล่ะครับ อันนี้บ้านผมเอิ้นว่าหญ้ากับแก้ครับมันสิเป็นจั่งซี้ บ้านพี่น้องเอิ้นหยังก็คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อว่ามันว่าเขาเจ้าเอิ้นว่าดอกหญ้าอิหยัง คือการเล่นตั้งแต่สมัยเด็กน้อยเนาะที่ผมเล่นก็คือเอามาแล้วก็ เอามาขอมลงครับให้มัน ลงระหว่างช่องกันเนาะ เอ้าตัวนี้มีหาอ๋อ เดี๋ยวหาตัวตัวที่มีเสียน นะครับ นี่เนาะจั่งซี้ ครับ แล้วก็จับ ประมาณนี้ เอามันอยากตัวนี้มันอยากสั่นเนาะเอาไหมครับเอาไหม นี่ครับ การเล่นเขาก็สิเล่นแบบนี้เนาะ นี่แหละครับ ผู้ใดเคยเล่นเนี่ยคอมเมนต์มานะครับ ครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับคลิปหน้าว่ากันใหม่ สวัสดีครับ